โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็โอ้เต็มเลย อ่านี่สวัสดีคนดูที่น่ารักทุกคน อ่า วันนี้ผมจะมาพาเปิดไข่อีกแล้ว ก็เปิดไข่เป็น อี พี ที่ที่อะไรนะ ที่สี่ปะอ่าเปิดไข่ อี พี ที่สี่แหละ อ่าครับ มาเปิดไข่กัน อี พี ที่สี่นะทุกคนก็เปิดกันจนกว่าไข่จะน้ำจะหมดแล้วไข่ใหม่จะมาจะทำแบบนี้ตลอดทุกคลิปนะ อ่าก็ เออเดี๋ยวถ้าใครอยากให้ผมทำแมปอะไรเพิ่มก็มา ตอนนี้ก็มีแค่ Adopt Me ช่องผม อืม <laughs> อ่าเดี๋ยววันนี้พาทุกคนเปิดไข่นะ อ่า ก็เปิดไข่กันนะ ก็ไข่ก็ไข่น้ำนั่นแหละ อ่าไม่มีไข่อื่นเลย ไม่รู้ไข่ต้ม เปิดไข่ต้ม <laughs> น้องบอกเปิดไข่ต้มนะ โอเค เดี๋ยวพาทุกคนเปิดคลิปเรา วันนี้มีอะไรพิเศษทุกคน ก่อนจะเปิดคลิปวันนี้ผมมีอะไรจะทำให้ทุกคนดูก็คือทำนีออนตัวนี้นะ เจ้าน้อง นาวาน นาวาน ใช่ มันคือนาวานนะ ไม่ใช่นาวาวอะ <laughs> ไม่ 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 ไม่ใช่นาวาวอะ ไม่ใช่นาวาว <laughs> นาวาน โอเค ก็มาทุกคนมาเปิดนาวานกันนะครับผม โอเค น้องนาวาน นาวอ นาวาน โอเค เดี๋ยวพาทุกคนเปิดนาวาน เดี๋ยวขอตัดไปตรงที่ทำนีออนกันเลยนะคนปะครับ ตัดไปเลยนะทุกคน ไปก่อน โอเคครับ มา ตอนนี้ก็มาอยู่ตรงจุดทำนีออนนะทุกคนก็น้องนาวานนะ นาวาน นาวาน <laughs> เออ นาวานทุกคนมา เดี๋ยวทำนาวานก่อน นาวาน นาวาน น้องนาวานมา น้องนาวานนะ เออ โอเคมาดูน้องนาวานกันทุกคนมา น้องนาวานนีออนแล้ว หนึ่งสอง นี่ อู้โคตรสวยทุกคน โอ้ยระเบิดแล้ว นี่โคตรสวยครับทุกคน เป็นไง สวยมาก นี่นีออนแล้ว อ่าโคตรสวยทุกคนนี่ผมว่าเรื่องแสงเยอะนะ ทั้งข้างบนทั้งข้างล่างทุกคนนีออน เรียบร้อยชน เออโอเค <laughs> จะพูดตามในสายเลย ตอนนี้ติดคุยกับน้องๆในสายทุกคนพูดตามเลย โอเคมาตอนนี้นะนีออนก็มีทั้งข้างบนและข้างล่างนะเสียดายเขาไม่นี่ไม่เรื่องแสงด้วย โอเคไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยว <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดไข่กันนะทุกคน เดี๋ยวพาทุกคนไปเปิดไข่กัน อืม ก็ถามว่าพี่เรื่องแสงทำไงทำไมผมกดแล้วไม่ได้พี่เรื่องแสงก็ในคลิปมีสอนนะทุกคนก็คือการต้องเลี้ยงให้โตก่อนนะสี่ตัวถึงจะทำเรื่องแสงแบบนี้ได้ทุกคน อ่า ในคลิปผมมีสอนอยู่ครับ ครับ อ่า นี่นะเรื่องแสงก็ประมาณนี้ทุกคนเรื่องแสงโคตรเยอะ อืม โอเคมาเดี๋ยวพาทุกคนเปิดไข่กันนะ เดี๋ยวพาทุกคนเปิดไข่กัน อ่า เดี๋ยวดูมันมีอะไรบ้างโอเค อ่า พาไปแคมป์โอเค เอ่อ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวพาไปทำไข่ใกล้โตกันนะ อ่า ถ้าผมก็ยืนยันคำเดิมก็ มีเพจอยู่นะทุกคน เพจนี่ ไม่มีใครกดไลค์เพจเลยทุกคน ถ้าใครดูคลิปนี้ฝากกดไลค์เพจด้วยนะครับ อ่า เอาอันนี้หมด เออมาตอนหมดพอดีนะทุกคน เดี๋ยวไปโรงพยาบาล โอเค ไปโรงพยาบาล โอเค ไปโรงพยาบาลนะทุกคน เดี๋ยวไปโรงพยาบาลก่อน อ่า พาทุกคนไปโรงพยาบาล ไปโรงพยาบาล ทุกคนไปโรงพยาบาล เด็กๆเกาะเต็มตัวเลยครับ อ่า เดี๋ยว อืม เดี๋ยว อ่า ทุกคนครับ อ่า สำหรับไข่แต่ละฟองกว่าผมจะฟักได้ผมก็ต้องเดินทำไงทุกคน ถึงกว่ามันจะเต็มแบบใกล้เนี่ย ก็มีน้องๆมาช่วยทำด้วยนะ ก็มีพวกน้องโฟกัส น้องอะไรก็มาช่วยกันด้วยนะ ก็เลยเร็วนะทุกคน เดี๋ยวขอตัดไปตอนภาพที่ไข่ใกล้จะฟักทุกฟองไงทุกคน โอเคป่ะครับ โอเคครับ มาตอนนี้ผมก็ได้ทำการเลี้ยงครบห้าฟองแล้วทุกคน นี่ห้าฟอง <laughs> นี่เลี้ยงครบห้าฟองแล้ว อ่า ได้ทำการเลี้ยงครบห้าฟองแล้วทุกคน <laughs> อ่าทำการเลี้ยงครบห้าฟองแล้วทุกคน เดี๋ยวพาทุกคนไปเปิดไข่ เปิดไข่ เปิดไข่ สำหรับฟองแรกแล้ว ผมขอ ultra rare ก็ได้อะ ultra rare ก็ได้ เปิดสวยๆ ขอ ultra rare เพิ่ม เปิดแล้วทุกคน เพิ่ม โอ้ ได้น้องปู ได้ปูอ่ะ ฟองแรกได้ปูอ่ะ ปูมีเจ็ดตัวแล้วนี่ โอ้ ได้ปูทุกคนร่างเหมือนคลิปที่แล้วเลยอะฟองแรกได้ปูดูดิดูปูผมดิทุกคน เก็บไว้สิบหกตัวทำเมกาไปแล้วกัน โอเคเดี๋ยวรอเฟสหน้าทุกคนเดี๋ยวตัวแรกก็ได้ ultra rare ครับก็คือน้องปู ultra rare อยู่นี่อยู่น่าจะอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูครับว่าแต่ละตัวมีโอกาสออกกี่เปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ ultra rare พูดจริงไอ้พูดผิด uncommon เออ โอเคเดี๋ยวพาทุกคนไปดูก่อนว่ามันมีระดับอะไรบ้าง โอเคทุกคนอุ้ย มีโอกาสออกระดับ common ก็คือน้องปลากระเบนของเรานะครับน้องปลากระเบนของเรามีโอกาสออกอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน แล้วโอกาสออกของน้องปูกับน้องโลมาอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเยอะที่สุดนะทุกคนอ่ะ common นี่คือระดับก็คือหาง่ายมากนะ ตามจริงนะ อัน uncommon ก็อยู่ที่ง่าย rare ก็ก็เริ่มยากนะทุกคนแล้วก็ยากมากแล้วก็ระดับ legendary ก็คือโคตรมหายากทุกคน legendary อยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ นะเอ้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ เออ legendary อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าเรามีโอกาสได้น้องหมึกกับน้องฉลามอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะอ่า อ่าสำหรับน้องปลานิโมมีโอกาสออกอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนสำหรับม้าน้ำก็มี สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนเดี๋ยวรอ quest กันแล้วดูดิว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะมาหรือเปล่าทุกคนผมขอตั้งว่า ขอห้าเปอร์เซ็นต์ มาเถอะนะอยากได้อ่ะ ขอ Legendary อยากได้ Legendary มากเลยตอนนี้รหัสก็ขาด Legendary ค่อนข้างเยอะทุกคนมีอยู่ห้าตัวหกตัว อ่า โอเคครับระหว่างรอรอ quest ไข่รอฟังผมบ่นสักครู่นะทุกคนอ่ะผมอยากพูดว่าอ่าถ้าไข่แต่ละฟองนะผมจะพูดถึงไข่แต่ละฟองว่าไข่ฟองไหนดีนะครับในเกมว่า อันดับแรกก็นี่ครับเป็นไข่ที่เอาง่ายก็ออนสุดในเกมนะก็อยู่ที่สามร้อยห้าสิบ อยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะทุกคนอ่าก็เป็นไข่อันดับแรกเลยของเกมนะถูกสุดของเกมก็มีโอกาสออก common อยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวว่า ระดับง่ายมากนะระดับ common นะทุกคนอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะโอกาส uncommon ก็อยู่ที่ สามสิบสาม นะ rare อยู่ที่ สี่สิบสี่ สิบสี่ สิบสี่จุดห้า ทุกคนอ่า rare rare ultra rare มันเป็นไข่แบบไข่ธรรมดานะ มันไม่ใช่ไข่อันนี้มันมีให้สุ่มตลอดเวลาทุกคนสำหรับไข่อันนี้ ถ้าสำหรับตัวมีโอกาสออก สำหรับเดี๋ยวตัวที่มีออกในไข่แบบไข่ธรรมดาก็ที่ผมแปะไว้ให้นะแบบไม่ใช่อีเวนต์นะก็จะแปะรูปไว้ให้นะทุกคนนี่ ทุกคนดูรูปครับผมนี่ อ่าสำหรับออกก็จะมีมีตัวอะไรมั่งน้องกระทิง เอ่ออ่าช่างมันเถอะมีตัวอะไรบ้างไม่รู้ไม่แน่ใจทุกคน <laughs> เดี๋ยวผมขึ้นรูปไปให้แล้วกันนะสำหรับไข่ที่ไม่ใช่ไข่อีเวนต์แล้วมีให้สุ่มตลอดทั้งเกมนะ สำหรับไข่อีเวนต์ก็จะเป็นไข่ที่น่ะ อืม สำหรับไข่ที่แบบเป็นไข่อีเวนต์ทุกคน พี่ไข่อะไรคือไข่อีเวนต์นี่ครับ ไข่อีเวนต์ก็จะอยู่ในตู้นี้เท่านั้นนะ นี่ก็คือไข่น้ำก็คือ ตอนนี้ก็เป็นอีเวนต์ของไข่น้ำนะ อ่า ถ้าไข่น้ำออกไปปุ๊บก็จะไม่มีไข่น้ำกลับมาอีกนะคนก็สิ่งนั้นก็จะกลายเป็นของ rare ครับ ไม่มีขายในเกมเลย อ่า ก็มันจะกลายเป็นของ rare ไปเลยทุกคน อ่า ทุกคน อ่า เนี่ย มันเป็นไข่น้ำก็คือแบบว่าถ้าไข่น้ำตัวที่จะมีก็จะมีนี่อะตามรูปแปะรูปไว้ให้ นี่ อ่า ก็มีตามนี้นะทุกคนสำหรับไข่น้ำนะ ไม่มีตัวอื่นเลยนะ จะเป็นพวกสัตว์ทะเลล้วนๆทุกคนก็มีคนเข้าใจผิดอยู่หลายคนว่าทำไมไม่มีตัวอื่น drop นอกจากสัตว์ทะเลเลยก็มันไม่มีอ่ะ ไม่มี มันไม่มีทุกคน โอเค เดี๋ยวขอตัดไปตอน quest มาแล้วกัน quest นานมาก เอ้ย มีแล้วนี่กินอาหาร อ่า แล้วใครกินอาหารกันทุกคนมา เอาครับฟองที่สองทุกคนจะเอามาเป็นตัวอะไรนะ ใครกินอาหารแล้ว อ่า ทุกคนดูกันครับ ตัวที่สองนะ หกกระเบน เอ้ย โลมาอยู่ใกล้จ้องเป็นโลมาไหมเนี่ย ปึ๊บ โอ้ ปูสองฟองติดทุกคน โอ้ ปูมีแปดตัว แล้วปูสองฟองติดเลยทุกคน อ่า ฟองต่อไปมีอะไรไหม quest โอเคครับ รอ quest ต่อไปอ่ะ โอเคครับ มาฟอง ฟองที่ติ๊กตอกติ๊กตอกฟองที่สามนะ <laughs> ฟองที่สามแล้วทุกคนมา เออ ฟองที่สามมาแล้ว เดี๋ยวเอานอนดีกว่าครับ ถ้ารอใครมันจะนานไป อ่ะ นอนดีกว่า โอเคทุกคนมา ฟองที่สามทุกคนเดี๋ยวรอดูกัน ฟองที่สามทุกคนมาดูกันตัวอะไร Legendary ไม่ออกมาสองคลิปแล้วนะทุกคน มันจะไม่มากระเบน กระเบนนะทุกคน โอ้โคตรเศร้ากระเบนมา ไปดูฟองต่อไปดีกว่าทุกคน โอ้กระเบนมาเศร้าเลย เออฟองที่สามแล้วทุกคนเลยสองฟองแล้วก็ Legendary จะออกไม่มา Legendary จะไม่ออกสองคลิปมันไม่ได้นะ เออ Legendary มาออกสองคลิปมันไม่ได้ทุกคน โอ้ Legendary ผมไม่มาสองคลิปแล้วครับ ดวงโคตรสวย อ่า Legendary ผมไม่ออกมาสองคลิปแล้วทุกคน โอ้ โคตรเศร้าเกม นี่ไข่หลังกล้องผมไม่ได้ไปเปิดไข่นะทุกคน ผมเก็บไข่ไว้เปิดในคลิปเฉพาะล้วนๆเลยนะ โอ้เพราะผมจะฟาร์มเงินได้แต่ละบาทมันก็ลำบากอะทุกคน อ่า เคยจะได้แต่ละบาทนะฟาร์มเงิน ตอนนี้ก็ทีแรกผมซื้อไข่ไปจากจากหมื่นกว่ามั้ง เหลือศูนย์บาทเลย อันนี้เพิ่งฟาร์มขึ้นมาหมื่นได้นะครับทุกคน ต้องนั่งฟาร์มนะ ทำไมหลายคนถามว่าพี่ทำไมพี่ไปหาซื้อเงินนะครับ เออ ก็ไม่มีตังค์อะทุกคน บ้านจน บ้านจน ไม่มีเงิน โอเค เดี๋ยว เดี๋ยว เอ่อ รอไข่ quest ต่อไปมาแล้วกันนะ อ่า quest ที่สี่ รอก่อนนะครับทุกคน มา ถ้าไปตอน quest มาทุกคนไป โอเคครับทุกคนฟองที่สี่มาแล้วก็คืออาบน้ำมาไปอาบน้ำกันไปอาบน้ำฟองที่สี่นะ ไม่มีใครเปิดเลยน้องเบียร์บอดเปิดกล่องเหรอ เปิดกล่องโอเคมาเดี๋ยวพาทุกคนเปิด โอเคอาบน้ำอาบน้ำดูครับว่าจะได้อะไรหรือเปล่า Legendary Legendary จะไม่ออกสองคลิปจริงๆเหรอทุกคน Legendary ไม่ออกมาสองคลิปแล้ว Legend Legendary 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 โอกาเบน โอ้ปูสองกาเบนสองโอ้โคตรเศร้าทุกคน โอ้โคตรเศร้าเลย <laughs> โอ้อย่างละสองเลยมาอย่างละสองเลย เอ๊ะใครใครมีกินข้าวทุกคนมาเพราะสุดท้ายแล้วมาโอ้ สำหรับคลิปนี้ไปไวมาไวมากทุกคน ขอร้องแหละฟองสุดท้ายแล้ว ฟองสุดท้ายแล้วปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอ้ยน้องปูสามตัวโอ้คลิปนี้ น้องปูตามหลอกหลอนแล้วผมนี่ โอเคทุกคนเดี๋ยว เพื่อไม่ปัดเร็วผมจะไปสุ่มกล่องใหญ่กล่องกันนะแบบกล่องของเล่นใหญ่อะไม่เคยสุ่มเลยตั้งแต่เล่นมา ไม่เคยสุ่มกล่องใหญ่เลย เคยได้สุ่มแบบกล่องฟรีแบบมันให้ฟรีอะแบบ login นะทุกคนอ่ะ ไม่เคยสุ่มเลยทุกคนกล่องใหญ่แบบนี้ลองหน่อยสักกล่องหนึ่ง ปึ้ง เฮ้ยทุกคนรถ Legendary โอเค โอ้รถ Legendary มาโอเคไม่ได้ไข่ก็ได้มาเป็นรถนะครับโอเคนะทุกคน ไม่ได้ไข่จะได้เป็นรถนะอ่า โอเคอยู่โอเคอยู่โอเครถได้แล้วก็ยังดีอะ <laughs> โอเคแล้วก็ไม่ได้เป็นไข่ก็ได้มาเป็นรถนะสำหรับระดับ Legendary ของเรานะครับอ่า แล้ววันนี้ก็โอเคไม่มีอะไรแล้วทุกคนนะเดี๋ยว อะไรอีกฟองไหมทุกคนให้เปิดอีกฟองไหม เฮ้ยทุกคนมาเดี๋ยวผมเปิดด้วยอีกฟองแล้วกันนะไข่นะเออ เผื่อแบบอันนี้ Legendary มาเผื่อไข่อาจจะมาก็ได้เออเดี๋ยวไปดูไข่ดีกว่าทุกคน โอเคครับมาลูกฟองสุดท้ายขอเป็นฟองสุดท้ายทุกคนไม่ได้สิ ไม่ Legendary มาหลายวันแล้วนะทุกคนวันนี้ก็ได้มาเป็นรถนะรถ Legendary เปิด ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้แต่มาได้รถ สี่เปอร์เซ็นต์ ทุกคน ห้าเปอร์เซ็นต์ เถอะออกสั่งดิสนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ โอเครีโม โล่งไปรีโมก็ยังดีทุกคน โอเคดีกว่าโล่ง โอเคครับทุกคนก็สำหรับวันนี้ไม่เป็นไรทุกคนก็ได้ระดับ ultra rare มาก็โอเคนะ Legendary มา ultra rare มาก็ พอละพอใจละไม่เอาแล้วทุกคน วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะทุกคนก็ ไม่มีแล้วก็ขอกราบลาขอขอขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบด้วยนะครับวันนี้ไม่ได้ ultra rare เลยไม่ใช่ไม่ได้ ultra rare ไม่ได้ Legendary เลยทุกคน อืม ขอ bye ทุกคนด้วยนะครับก็ไม่มีแล้ว เดี๋ยวว่าไปหนึ่งก่อน อะไรเหรอ bye bye โอเค bye กันเต็ม เดี๋ยววาร์ปไปนี่ก่อนอ๋อหน้าจอขาวทุกคนเออ เกม
Naked Diver.